เพื่อนๆตอนนี้นะครับ ภูเขาที่เห็นด้านหน้านู้นนะครับก็คือภูเขาอังคารนะ นู้นนะ แล้ว ความสำคัญความพิเศษวันนี้ก็คือว่า ทางนู้นนะมันจะมีบึงโบราณอยู่ครับผมเคยมาทำคลิปแล้วทางนู้นนะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ บึงโบราณอันนี้นะครับมันจะเป็นแบบตรงแกนไปที่ บึงของปราสาทพนมรุ้งนะครับซึ่งอยู่ที่ บ้านหนองบัวรายนะครับ ไม่ใช่การวัดด้วยเลเซอร์นะข้ามภูเขา2ลูกเนี่ยมันต้องใช้ระบบการวัดจากฟ้า เนี่ยที่มองเห็นจาก Google เลยนะก็คือที่ที่ควายยืนมองผมมาตรงนู้นนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเลยนะมันบ่อโบราณ เดี๋ยวดูชั้นดินหน่อยสิ อันนี้เป็นการดูแบบหยาบๆนะเพื่อนๆจะไม่เจออะไรหรือเจออะไรก็ได้ มุมนี้เป็นมุมมองจากทิศเหนือนะครับ พาดผ่านไปทางทิศตะวันออกแล้วก็อ้อมมาทางทิศใต้จะเห็นควายนะ เนี่ยจุดที่ควายกำลังเดินลงน้ำตรงนั้นนะเนี่ย จะต้องเป็นบ่อโบราณแน่ๆเลยครับก็คือน่าจะเป็นตาน้ำนะที่ไม่เคยแห้งนะครับ เพื่อให้น้ำนะผุดมาหล่อเลี้ยง บารายอันนี้แหละนี่นะที่ถูกทำคันดินล้อมรอบ เห็นไหม เนี่ยควาย ทิศตะวันตก จากการลากเส้นระนาบ จากทางทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะครับ เริ่มต้นที่สระโบราณอันนี้แหละเนี่ยอันเล็กๆเนี่ยที่อยู่ข้างหน้า ของ บารายที่ผมไปสำรวจอันนี้นะ จากทิศตะวันตกลากขึ้นไปเป็นเส้นระนาบนะครับผ่ากลางนี่เลย สิ่งที่พบก็คือว่าเส้นระนาบอันนี้น่ะ จะไปผ่านปราสาทเขาอังคารครับแต่ปัจจุบันนี้ปราสาทเขาอังคารซึ่งเคยอยู่ตรงนี้ถูกไถทิ้งไปแล้วนะแล้วก็สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาแทน ด้วยระยะทางนะครับ8 กิโลเมตรกับอีก50 เมตรนะตรงนี้พอดีแล้วเมื่อลากระนาบเส้นนี้นะครับผ่านไปเรื่อยๆไปทาง เขาพนมรุ้งนะครับ ก็จะผ่าน ภูเขาไปนะแต่จะไม่ผ่านปราสาทพนมรุ้งโดยตรงนะแต่ปราสาทจะอยู่ตรงนี้ และเส้นระนาบ จากบารายที่ผมไปสำรวจนะจะมาจบที่คันดินของบารายปราสาทพนมรุ้งซึ่งอยู่ด้านทิศตะวันออกเนี่ยพอดี ที่ระยะ14 กิโลเมตรกับอีก18 เมตร เป็นเรื่องที่ค้นพบแล้วก็รู้สึกน่าแปลกใจ เนี่ยเป็นถนนหลักเลยนะนางรองประคำนะครับ ข้อมูลเมืองโบราณอันนี้นะผมได้มาจาก Google นั่นแหละผมก็ดูจากแผนที่แล้วผมก็เดินมา สำรวจนะครับมาทำคลิปแล้วก็มีชาวบ้านในพื้นที่นะครับเขาอยู่กระท่อมตรงนู้นนะเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ไปตรงนู้นนะ เขามาเล่าให้ฟังว่าตรงนี้แต่ก่อนตอนเขาเป็นเด็กนะ เป็นการมาล่าสมบัติเยอะแยะเลยของคนหลายกลุ่มนะครับแต่ผมจะไม่ บอกรายละเอียดนะเพราะว่าบอกไม่ได้ครับความลับเราต้องมีความลับบ้างนะมันจะได้ดูลึกลับ แล้ววันนี้ผมจะมาดูตรงจุดที่เขามีการขนสมบัติเยอะนะ ก็คือตรงนี้แหละเนี่ย แต่ว่าเขาล้อมรั้วไว้นะแต่จะไม่ไปหรอกจะไปเดินดูข้างหลังทางนู้น ไปดูกันเลยครับ โอเค ไปกันเลยครับ นี่นะพื้นที่ต้องสงสัยแต่ว่าเขาล้อมรั้วไว้ไม่เข้าไปหรอก แต่ผมจะเดินดูรอบๆเขตที่ดินข้างหลังนะครับที่เป็นไร่มัน ตรงนู้นนะ เพราะว่าถ้าเขาพลิกดินนะครับปลูกพืชมันจะมองสังเกตเห็นพวก วัตถุพยานนะครับโบราณได้ง่ายกว่านะ เนี่ยตอนนี้ เมืองโบราณกลายเป็นที่ทิ้งขยะไปแล้ว เดี๋ยวผมจะจอดรถไว้แล้วผมจะเดิน พาเพื่อนๆเดินนะ โอเคนะเดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อน ทางด้านหลังนี้นะครับที่ถนนที่ผมอธิบายไว้นะไปปะคำทางนี้ไปนางรอง แล้วเราจะเดินสำรวจเมืองโบราณตรงนี้แหละ ดูซิจะเจออะไรบ้างนะ แต่ว่ามันเป็นแบบ เป็นไร่หมดแล้วนะครับ ก็ถ้าจะเจอก็จะเจอพวกเศษเครื่องปั้นดินเผานั่นแหละพวกภาชนะน่ะแต่พวกอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเขาคงเอาไปหมดแล้วแหละตั้งแต่สมัยยุคล่าสมบัติเนี่ย จริงๆวันนี้อากาศร้อนมากนะ แต่ตรงนี้มันก็มีลม ก็เย็นดีนิดหนึ่ง ไปเราไปสำรวจเลยกันเลยดีกว่า เฮ้ย อะไรมันจะเจอง่ายขนาดนั้นวะ เฮ้ยนี่มันโอ่งเลยเนี่ยนะนี่ มันเป็นภาชนะใส่น้ำขนาดใหญ่ครับเพื่อนๆ โอ้ย อันนี้เป็นแบบไฟแกร่งนะ อันนี้ข้างในก็ เคลือบนะนี่ ใหญ่มาก เฮ้ยตรงนี้ไม่ธรรมดาแล้วเลย ตรงนี้นะ มันใหญ่มากเลยนะชิ้นนี้ อะไรกันครับแค่เพิ่งเดินมาก็เจอเลยหรือ นี่เต็มเลย อันนี้เป็นแบบไฟไม่แกร่ง earthenware นะเมื่อกี้ stoneware มันจะแข็ง นี่ไง อันนี้แบบเคลือบสีขาว อันนี้เป็นของจีน เนี่ยใส่ปิ้งเลย นี่ของจีนนะบางแปลด ไม่ใช่งานเขมรนะเนี่ยดินดูดินก็รู้แล้ว ดินจากทางจีนครับ เฮ้ยอะไรมันจะเยอะแยะขนาดนี้นะ ตอนนี้ก็เป็นเนี่ย เหมือนทะเลทรายเลย แดดปึ๊บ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 พยับแดดนะครับ เดี๋ยวเราเดินข้ามร่องไร่มันเข้าไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้กล้องนี้มันจะถ่ายได้กี่นาทีนะมันร้อนมากเลยเดี๋ยวมันก็ดับ เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ อันนี้ของจีนครับ นี่ใส่ปิ้งเลย นี่ของเขมรเนี่ยนี่เครื่องปั้นดินเผา แต่ว่านี่เป็นไฟต่ำ เอาของจีนเก็บไว้ก่อน เฮ้ย เมืองโบราณนี้มันใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้เลยนะมันไม่ใช่แค่ ดูได้จาก Google อย่างเดียวนะมัน ขยายไปทั่วเลยนะ ผมจะถ่ายให้ดูโดยรอบนะตอนนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยแห้งแล้ง แต่ก่อนตรงนี้เขาเรียกว่าป่าดงใหญ่นะ มันจะติดกับ เทือกเขาพนมดงรักนะครับ เป็นเทือกเขาที่ผมเรียกว่าเทือกเขาโอลิมปัสแห่ง Southeast Asia นะ เพราะว่ามันจะมีเมืองโบราณ อารยธรรมนะเริ่มตั้งแต่เมือง จริงๆไม่ได้เราพูดไม่ได้หรอกว่ามันเริ่มจากตรงไหนแต่ผมพูดแบบให้มองเห็นภาพนะว่าเมืองเศรษฐปุระนะครับที่ วัดภูนะที่ประเทศลาวนะ อันนั้นที่เราอ้างอิงเพราะว่าเป็นแบบ เป็นปราสาทขนาดใหญ่นะครับเป็นการใช้อ้างอิงแต่จริงๆแล้วก็ ประวัติศาสตร์มันก็กระจายไปทั่วแหละ อันนี้ก็คือที่ที่เขาล้อมรั้วไว้นะ ที่เป็นแหล่งล่าสมบัติแต่ก่อนนะ คนที่เล่าไม่รู้เขาเล่าโม้หรือเปล่านะเขาว่าเอารถมาขนกันเลยตั้งหลายเที่ยว พวกภาชนะดินเผา แต่คงไม่โม้หรอกเหมือน ที่วัดราชบูรณะนะครับ สมบัติเยอะแยะ เนี่ยผมก็เดินมาไกลพอสมควรนะเพื่อนๆดูที่ผมจอดรถไว้นะ โอเคกล้องดับแล้วคัท แต่ของที่ผมเจอนะมันละเอียด ละเอียดมากเลยมันผ่านการทำไร่มาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย ส่วนมากจะเป็นเครื่องเคลือบของจีนนะครับ อันนี้มันจะใสดินขาว แล้วก็บาง แต่ของเขมรก็มีนะ อันนี้ของเขมร ยุคอังกอเรียนน่ะที่เขาเรียกเตาเผาแบบอังกอเรียน เจริญเฟื่องฟูสูงสุดสมัยเมืองพระนครน่ะ นี่ สงสัยวันนี้พอเท่านี้แหละน้องมันร้อนมากเลย น่าจะพอแค่นี้แหละ ไม่ไหวแล้วจะเป็นลม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะในรายละเอียดว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะ วางให้ดูนะว่ามันเจออะไรบ้าง เดี๋ยวจะถ่าย ให้ดู อันนี้น่าจะเป็นภาชนะประเภทโอ่งนะ มันหนามากเลย ก็เป็นลายมือปั้นนะ อันนี้ ก็ปากภาชนะเหมือนกันนะแต่ไม่รู้อะไรนะ อันนี้ก็ปากภาชนะ3คลื่นเลย อันเนี้ย เนี่ยของเขมร อันเนี้ยของจีนเนี่ยมี ลายแบบ ครามอะครับอินดิโกอะอยู่ข้างในด้วย แต่จริงๆแล้วไม่ได้ใช้ครามวาดนะเขาใช้หินแร่ที่มีสีคล้ายๆคราม นี่ อันนี้ก็ของจีนของบางเล็ดเลย อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะไม่แน่ใจ อันนี้ก็ มอไหเหมือนกันนี่ อันนี้ก็ของจีน แต่เศษเล็กๆพวกนี้ผมเจอหลายอันเลยนะแต่ผมไม่ได้เก็บ มันเยอะเกิน แต่พอผมเห็นศิลปะของจีนผมก็ชอบดูนะเนี่ยอันนี้ปากมันนะจะเป็นเหมือนกระปุกอะครับกระปุกขนาดใหญ่อะ ถ้าเป็นของพวกนี้นะถ้าเจอก็คือบ้านคนมีฐานะนะ บ้านของอาจจะเป็นพวกนักปกครองพวกศักดินานะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ใช้นะของจีนเขาจะ เป็นเครื่องที่ใช้ในพวกศาสนสถานแล้วก็บ้านคนรวยนะครับบ้าน พวก เจ้าศักดินานะ ถ้าชาวบ้านก็มีพวกของดินเผาทั่วๆไปนะครับแบบเคลือบแล้วก็แบบไม่เคลือบ ตรงนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ อาจจะเป็นบ้านคนมีกระตังสมัยนั้นก็ได้ ใช่ไหม วันนี้นะครับทริปสั้นๆมาสำรวจเมืองเก่าปะคำนะ จริงๆแล้วเมืองเก่านะมันใหญ่มากเลยนะมัน กระจายไปทั่วเลยเมื่อเช้าผมก็ไปเก็บข้อมูลที่ ฝายลำมาดนะครับแม่น้ำมาดนะ ใกล้ๆถ้ำเป็ดทองอ่ะแต่ว่าพอดีเวลาไม่เหลือนะต้องรีบกลับบ้าน ก็ว่าจะแวะไปเยี่ยมท่านอาจารย์ออตโต้นะครับแห่งถ้ำเป็ดทองเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องหาโอกาสไปนะวันนี้นะครับขอจบทริป การสำรวจเมืองปะคำโบราณนะครับแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ